สบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนเนะตอนนี้เขาก็มาอยู่ในรนะีสอร์ทสปาเนาะในบริเวณบ่อน,น้ำ้อนของเมืองคำเด้ทุกคนเด้อวันนี้จะพามาย้ำมสมเนาะมาเบื้องบาบ่อน้นำ้อนเมืองคำว่าจะเป็นยังไงติดตามเด้ทุกคนเด้อเขากำลังอยู่ในบ่อนจอดรถเนาะตัวนี้ก็ทางหน้านี่ก็จะเป็นรีเป็นรีสอร์ทเนานะตอนนี้ก็เป็นบ่อนขายปีเห็นบ่ทุกคนนักท่องเที่ยวกำลัง ลังไห่กันมาซื้อปีเข้าสมบอน,น้ำพอนตัวนี้เนาะบ่อนฮอนตัวนี้ข้าเจ้าจะสร้างรีสอร์ทสปาแล้วก็บอ่อนอ่างอาบน้ำแล้วก็เป็นสระอาบน้ำเนาะสวยสวยงามหลตัวนี้น mm hmm. จ้าสร้างไม่เลยทุกคนเลยกับบแม่สร้างไม่นะสร้างมาโดนแล้วแต่ข้าพเจ้าบุเคยมาจาักเทือทาก็มาครัง้งแรกเลยมีโอกาสได้มาทางนี้ก็เลยมาแวดลื่นพอนคลายเนาะพักบนปีไม้แล้วก็เลยมาแวดลิ่น เห็นบอกเป็นตึกบางง้างไงเนี่นะตัวน,นี้จะเป็นโฮงแฮมเป็นรีสอร์ทเนาะห,ห้องครับนักท่องเที่ยวที่มานอนพักผ่อนจอ,อนอารมณ์อยู่บนนี้เลยทุกคนตัวน,นี้จะเป็นทางลงไปหาบ่อน้นำฮอนเนาะสวยงามสวยงามก็จะปลูก,กดอกไม้ส่เตมเนี่เห็นบหมทางข้างก็จะมีผูผาแล้วก็เห็นบอกตึกใหญ่โตมโหลารนนะทุกคนเนาะ ใครได้มีโอกาสกายมาทางภาคเหนือแข่เสิงข่วงก็คือมังคําำอย่าลืมมาแวะมาชมนะทุกคนเ้อบอนำฮ้อนตัวนี้ไปเขากำลังย่างลงไปอาการฮ้อนหลายนะทุกคนเอามานนี้นะอู้ฮ้อนไหลานี่ยพระเจ้าเป็นเหงื่อออกส,สดเลย,เยตอนนี้ก็ประมาณสิบสองโมงแล้วนึ่งมังหยังเลยทุกคนพอดีมาตอนสวยเลยคันเป็นตะแลงก็จะงามกว่านี้เนะบอนทางรูปเฮานี้จะเป็นอ่างสะเป็นสะอาบน้ำเนาะที่เขา เอาน้ํามาจากตัวบ,บอลบ่อที่มันอุ่นนั่นแหละทุกคนแต่ว่าบอ่อมันจะยุ่นในคราเจ้าเห็นเหือนใส่เลยเห็นบ่อนี่ตัวหน้านี่แหละอ้างตัวนั้นแหละุนักท่องเที่ยวกําลังล่างไหลลงไปตัวนี้เป็นซาาตั้งสั้นเนาะเห็นบอ่อดีซอสหงเหียมตัวนี้จะเป็นตึกง่ายเนาะสามสี่ห้าสันเท่าไหร่ใต<ป>้หาจีไทยบริเวณอ้อมตัวนี้หาดจะย่างลงไปแล้วก็ จะเบิ้งไปนน้ำกันเนาะข้าพเจ้าก็บ่เคยมาจากเทื่อแล้วก็ข้อมูลในกรบพุธันมีเทื่อเนอะาะครับเบิ้งพร้อมกันแล้วก็เจ้าจเจษเฮือน,นกลัวมาเมื่อเลยทุกคนในบ่นอน้ำพรตอนนี้มันจะอยูอ่อยางตัวนี้ดำดำเลยทุกคนแ้าเจษเงาน,นเนอันมุงซะเลยสะอาดงามตาดีทุกคนสะอาดหลายงามตกแต่งยังสวยงามเลย ถ้าไพได้มาอย่าลืมเดอ้อตัวนี้นะทางลงมาจะลงจะรีซอตล,ลงมาเลยนี่เห็นบั้ยกันดตัวนี้จะลงมาต่ำไซบอน้ำพอเลยสะดวกสบายนะทุกคนเนาะไพรมีโอกาสมานะคันได้มาพักอยู่ที่นี่ก็ได้ไปเถาจะย,าย่างลงไปอันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว,ว่าเด็กน้อยที่แถวเมืองแหละเขาจะเอามาลิ้นเนาะมานั่งลิ้นไปจะย,าย่าง,งไปพร้อมกันเลยเบิ้งกัน,กนเ,เดอ้อ บอกข้าเจ้าเฮ็ดอยู่ในเหือเลยนะทุกคนปานอยู่ในเหื่อเลยนะเห็นบอกอ้างตัวนี้แหละจะเป็นอ้างที่บอ,น,อน้ำฮอนออกมาเนาะข้าเจ้าเฮ็ดเป็นอ้างใส่ละก็เฮ็ดตกกันตองหลงไปใส่สะอาบตัวเมื่อกี้นี่เนาะตูวแถวท้ายทางเทงเบเห็นบอกค่อนข้างใหญ่เติบเลยอ้างตัวนี้กันไปหักยางลงไปเลยเห็นบอกเราจะตกแต่งยางสวยงามเนาะ บอสะอาดงามตาดีทุกคนจะตบแต่งงามตาหลายตายูตาประเทศเลยนะี่บอทางข้างนี่ก็จะมีป้ายบ่งบอกเนาะคำเตือนแล้วก็กฎระเบียบอย่างต่างๆเนาะเพราะว่าให้คนต่างประเทศมาท่องเที่ยวให้หูจักตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะบริการห้องน้ำาอยู่เบืองนี้เลยห้องน้ำนิ่งห้องน้ำสายครบหมือ ไปหาะย่างเข้าไปในเบิ้งองบนนึงเห็นบอกสวยงามสวยงามพระเจ้ามหีดมาไส่เนาะทางออมอันนี้พระเจะเขียนใส่าห้ามใส่เกือบเยียบครอบของของสปาของอ้างตัวนี้เนาะสวยๆนะนี่ก็ตั้งประเทศจีนลงอาบสวยเลยทุกคนเห็นกับเจ้าใส่ชุดเขียนจีนลงน้ำตัวนี้แหละ โอ้สวยงามสวยงามเคยมาครัง้งแรกเนาะตอนนี้จะเป็นอ้างกันตองมันเีงเพราะว่าให้น้ำตัวถ้าอ้างใหญ่นะมันใสทีนี้อ้างกันตองบมีบอลเขาระบายน้ำลงโอ้สวยงามสวยงามขันมาตอนแรกเนาะประมาณสี่ห้าโมงตะเวนค่อยๆนี่คือจีงงามสุดเนี่ยมาอ้าบน้ำลิ้นได้เลยนะี่แต่ว่าตอนนี้มันฮ้อนลงบ่ได้เนาะปลาจะย่างไปเบิ่งออมฮอบ อีกคือน,นึงเราจะย่างไปทางเบื้องทิศทางหน้าคุณทุกคนเขาจะย่าไปเขาจะมีการตบแต้งแล้วก็มีตู้นางลิน้นอียังหลายตู้เติม่ <c oughs> บัวเขาจาให้เศรา้ศราบมดเลยว่าให้นั่งฝีบุตูมันก็นนได้ยังไ่ได้ถามยังบม่ได้ถามผู้บริการแถวนี้เนาะเห็นบอกปลูกต้นไม้สวยงามเลยออมเลยก็ได้สวยงามสวยงาม กับปลูกต้นไม้เต็มเลยต้นไม้หลายสนิดเนาะทางขึ้นก็นกนจ,จะซีมังเฮดเป็นงามตาสะอาดอีกเห็นบอตัวนี้จะเป็นตูปก็ค่อนข้างหลายตูปเติบทุกคนประมาณสิบปลายตูปอะไรนี่มีการเห็ดทางอ้อมเลยทุกคนเห็นบอสวยงามพีพีเบิ่งแองงาม โอ้ตัวนี้จะมีหินทุกคนมีน้ำซึมซึมสงใส่จะเป็นตัวนี้ก็จะก็จะมันเป็นน้ำห้อนออกคือกันเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างออกน้อยอมันจะมีหินเห็นบ่มันจะเป็นบวกหง่ยอยู่นี่ว่ามีม่หินแดงๆแล้วก็มีน้ำค่อยบอลบอลออกทุกคนหน้าหน้าจะเป็นน้ำห้อนคือกันตัวนี้ก็ได้เห็นบ่โอ้สวยงามสวยงามตึกทางหน้านม่ขอสร้างอย่างว่าเนะาะหลังจากเขาย่างโลแล้วเขาจะเป็นยงเนี้ย นั่งลิ้งกินน้ำกินไหนอยู่ไหนตูน้พ่เนาะทุกคนเนาะถ้ามาสองคนเดอ้อเป็นท่าอยู่คนละคนเดี่ยวยางรอท้ายทุกคนใดเบิรงนก่อนตัวนี้จะเป็นน้ำไม่น้ำเนาตามที่ครับเจ้าถาวเมื่อกี้ว่าน้ำเขือวใส่ดนะีทุกคนเนะห็นบอกเจ้าเจ็ดขั้วข้ามกันอาบได้เลยนะน้ำตัวนี้ก็ใสใสยเย็นดีทเกคนบ่สวยงามสวยงามได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้ง รรมาแล้วกันได้ทั้งที่แปลว่าขาเจ้าสร้างขึ้นแม้ว่ามันกกมกลืนดีนะทุกคนยุคเมือคำนี้บ่อนห้อนจะมีหลายบ่อนนะทุกคนเนาะสองสามบ่อนพนกน่ะแต่ว่าบ่อนนี่เขาจะมาเบิ้งเป็นบ่อนทำอิฐเนาะแก่มันจุดไกลตัวเมืองเลยแล้วก็สองสามบ่อนจะลงไปทางเมืองหนองแห่นะมีหลายยคประจักรเปไทยเบิ้งอิฐไปหาจาพักกินน้ำกินอยไ่นย่าดนวะมาสองคนเดินคนกำลังนั่งท่าอยู่นี้ นั่งกินตำตำส้มท่าเนาะเขาจะนั่งพักกินน้ำกินในแล้วก็ก,กินอย่างเย็นๆนี่แหละครับจังกินหล่ายางโตแล้วก็เขาจะขึกก้นเหมืองเนาะทุกคนเนาะอีกอย่าน้อยเนาะไปเราเข้าไปพักกินน้ำกินในก่อนโอ้มันกินตำส้มท่าเองโอเคทุกคนอาจารย์เอาวพักพรอนสมมาประกัรแล้วก็จะได้กลับเนาะทุกคนเนาะ ก่อนจะกลับมันก็จะทายให้เบิงอีกทีนึงเนาะพอดีมีต้างประเทศเพิ่นลงกำลังกิลลงนิ่น้นำเห็นบ่ใส่สุดใส่สุดสั้นอยู่เนาะจะอาบได้อยู่บ่ฮ้อนตอนนี้เนาะนจะมีคนลาวคนต้างประเทศกำลังทายรูกกันไปเ้าจะย่างไปตามทางเก้านี่แหละทุกคนเ้าจะขึ้นไปแล้วก็จะกลับเหมือนเพราะมันฮ้อนเนาะช่วงช่วงนี้พช่วงปีใหม่ได้แล้วก็เ้ามาพัด ตอน12โมง1โมงมันตึกช่วงเวลาฮอนเนาะโคตรเลนบอนนน็นี่นี่ๆๆน้ำมันจะบ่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 อบอกเนาะทุกคนเนาะมันจะซึมออกก็จะค่อนข้างไหลเติบเนี่มันจงพอไหลออกอรูมหุ่นเป็นทางลินง่ญ่เลยนะทุกคนไปหาจะนำทางตงัวเก้าไปแล้วก็จะขึ้นไปหาทางไปหารถแล้วก็จะออกเมกืองเนาะทุกคนเนาะ เห็นบอขึ้นใด้ในตกแต่งยังสวยงามเลยบอสวยงามสวยงามภาพมุมสูงแวยงามเนะทุกคนเนาะเฮามีแต่ท่ายให้เบิ้งแต่ซ้ำนี่ฮะบุญได้ท่ายเบิ้งหลายมุมอะเพราะมันฮ้อนพผลท,ทุกคนฮ้นอนหลายฮ้อนหลายตาวเทกมนานั่งอาบแดดเนี่ยบอ ไปเราจะขึ้นมาละเข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมเดอ้อกดติดตามกดไลค์ได้เป็นกำลังใจเอาคลิปนี้ก็จะจบ